เนื้อก่อนเลยครับคำแรกนี่ เนื้อก่อนเลย กินกับแจ่วพี่น้องนี่ อืม พริกหยวก นะครับ อืม <coughs> มาครับผม นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับผม ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกนะครับนครพนมนี่ต้องมีแจ่วในนี่ครับผมพี่น้องนี่ มีกะปิซอสพริกครับผม กระเทียมเจียว ถั่วขั่วครับ น้ำตาลนี่คนๆให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ แล้วก็พริกจี้ขาดบ่ได้ครับผม ผมเอามาห้อยโชว์ละนี่พริกหยวกพร้อมมื้อนี้ ผักพีนาดครับมื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวจังไดก็ต้องได้ปรุงเนาะถึงน้ำซุปสินัวใดๆก็ต้องปรุงครับ รอชิมกัน ชิมซะก่อน อืมเข้มข้นละแต่ผมหมัก พวกเครื่องปรุงหยังจักหน่อยเดี๋ยวมารอชมกันว่า ใส่ยังไงครับ
ว่าตันสายเด้
มาครับผมพี่น้องปรุงก่อนครับผมนี่อันดับแรกใส่ซอสพริกก่อนเลย แล้วแต่ไผมักครับผมแต่น้ำซุปนี่นัวแล้ว พริกป่นจักหน่อย น้ำตาลครับ น้ำปลา ตามจริงไทยมักกะปิก็ใส่กะปิก็ได้นะครับผม ซีอิ๊วดำโอ้ คือได้ของแถมจากทางร้านเลยครับนี่นี่ เอาเอาลาบหมูออกไปเลยอัด อืม ลูกน้องมาเพิ่นบ่กินน้ำซ้ำครับ สงสัยสิกินมาจากทางอื่นแล้วนี่ <laughs> ทรงนี้นี่ มาครับผมพี่น้อง แซ่บๆร่วมกัน ก๋วยเตี๋ยวไทยบ้านครับ ร้านเยติครับทางเขาบ้านเพล้อมพี่น้อง ไปผ่านมากับมาเลยครับนี่โอ้ยพริกจีน คนน้ำจิ้มก่อน คนน้ำจิ้มก่อน เส้นเสียอืดปะผมเลยนี่ นี่แหละน้ำจิ้มแจ่วพริกนี่ครับผมได้การ โอ้ยน้ำตกข้นๆเลย อืมคักๆเนื้อก่อนเลยครับคำแรกนี่ เนื้อก่อนเลย กินกับแจ่วพี่น้องนี่ อืม พริกหยวก นะครับ อืม <coughs> เดี๋ยวก่อน โอ้เผ็ด พ <laughs> ริกหยวกกับเผ็ดเด้ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมคือหลายครับ <coughs> จะเคินกล้องนะ <laughs> มาพี่น้องไหมแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม ครับกินทำไมหรอ
อืม ย้านมันออกทางเก่าลูกพี่ มันเลยอยากเกินเลเวลหั้นนะ
อ๋อ เกินเลเวลนะ
อืม
ตอนแรกเขาจัดหนักอยู่นะ
แม่น
มาครับพี่น้อง
มันอยากเกิดอะดอกเตอร์ <chuckles>
สดสด อืม แจ่วก็ได้การเลย นี่ครับการกินแจ่วก๋วยเตี๋ยวนครพนมแนวนี้ อืม
อืม อันเฟออันเฟอ
อืม มึกเมือง
สิบท่านแรกจัดโปรโมชั่นพิเศษ
อืม
หลังจากที่ชม YouTube ของร้าน
อืม
จัดไป ธรรมดา ลองมาชิม
ไผมาร้านครับสั่งเพิ่นเลยนะครับ
ใช่ บอกว่าเออ
บอกว่า
มาจากอ่าเฮามันไทบ้าน
เอา
อืม
เอาน้ำซุปข้นๆเด้อสิแซ่บ สั่งเพิ่นแบบน้ำซุปข้นๆเลย
โปรโมชั่นสิบชามพิเศษครับสิบชามแรก สนใจมาเลยครับ ทางขึ้นบ้านไผ่ล้อม
สิบคนเด้อครับ ผู้ใดมาฮอดสั่งพิเศษ
สิบคน
เอ้ย สั่งธรรมดา เพิ่นสิเฮ็ดพิเศษให้เลย
เฮามันไทบ้านจัดมา
บอกว่ามาจากช่องเฮามันไทบ้านเลยครับ สั่งธรรมดาเพิ่นสิจัดพิเศษให้
สิบท่านแรกนะครับสิบท่านแรกโปรโมชั่น
หลังจากคลิป on air เด้อครับ <laughs> อู้มีผักแพรวพร้อม อืม ผักแพรวกินกับเลือดแปลง อืม ได้การ มีแฮง นี่ครับ เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกมันอยู่นี่ล่ะนี่ มันมีแจ่วกินพร้อมนี่ครับ นี่ครับ แต่เราต้องไปขอเพิ่นเฮ็ดเองเดะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาให้เดะครับ ถ้าไผอยากก็คือบอกว่าแม่ค้าขอถ้วยเฮ็ดน้ำจิ้มแหน่ว่าซี้ครับ อืม ไผว่าพริกหยวกบ่เผ็ด โคตรเผ็ดเลย
มันเรียกเกินเลย
อืม อยากคือเลเวลอะนะ
อืมมันเลยอยากเกินเลเวลอะเด้อเตอะไวคือเสกนี่นะ
ขอบคุณยูทูบเบอร์ที่มาสร้างรายการเมนูวันนี้อ่ะหลังจากที่ได้รับโปรโมชั่นไปก็สิบท่านแรกนะครับ บอกเลยว่ามาจากเฮามันไทบ้านเนาะฝากฝังไปด้วยฝาก
ได้การครับผม
ฝากติดต่อกันไปด้วย เลยโรงเรียนกีฬานครพนมครับบ้านอาสามารถเข้ามาได้ครับผม
เข้ามา ในบ้านไผ่ล้อมครับ
ใช่
ทางขึ้นเนินครับ เจอเลย
สิบท่านแรกครับโปรโมชั่นพิเศษเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็บ่เฮ็ดป้ายไว้ซ้ำครับ บอกเพิ่นเฮ็ดป้ายไว้อยู่ เฮ็ดป้ายไว้ในพุ่มดอกไม้นี่
ใช่เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับผม
โอ้ เข้มข้นดีนะครับ
โปรโมชั่นพรุ่งนี้นะครับสิบชามแรกครับ บอกว่าเฮามันไทบ้านอ่าโอเคจัดให้โปรโมชั่นพิเศษร้านเราขายมาสิบกว่าปีแล้วครับ
อืม ได้การครับ อืม
แม่น้องชายจ้าจ้า
ไปเวนิส
yes
อะไรบอก ฮะ เอาเราไปกินไหม กินไผ่อันนี้
อะไร โอ้เสียแล้วนี่
โอ้
เสียแล้วนี่
ลูก เราไปแล้วเฮาจะยังน้อยบ่นี่ ฮะ แม่นบ่
นี่ครับ
เยอะอยู่บ่ เสียเครื่องได้เสียเครื่องไปโซโล่แล้วกันกินแล้วกันสอดแจ้ง แน่นอน ว่าทำงานใส่ครับ
โคบอนเหรอ
อยู่บ้านเฮา โลเฮาบ้าน
พีซี พีซีไฟครับ
ไปไหนไปไหน ห้าพันห้าหมื่น ว้าเธอ ตัวเลย ตามตัวเลย
ผมบอกมันเป็นธุรกิจส่วนตัว
ตามตัวเลย เต็มเต็มเลย โอ้เพื่อนครับให้โลกให้รวยเด้อ
พริกจีเม็ดน้อยก็เด็ดเลยครับผมเนี่ย
ให้โชคมานให้ได้ลายของเก่า
ใส่กับเนื้อเลยครับ
นะ ฮะให้ออกว่านในสิ่งนี้แล้วก็
โอ้ยเมื่อกี้สูตรแห้งโหดไปหน่อย
เออฮะ
ออกดัง
บ่แล้ว
เดี๋ยวเจ้าสิเมื่อผ่านผ่านหน้าเลยสิฝากเอ็มร้อยเอ็มร้อยไปเลยนะเดี๋ยวเราดำหน้าอยู่
หน้าไหน
มีอยู่ลูก มันเป็นเก้าหนึ่งนะ
ทำไมไหม
มันก็เบนซินคือกันนั่นแหละแต่มันเบนซินเก้าหนึ่ง
ไปปองไหม
เด้เอ็มบองให้กับกู นิดกินนะมันสิเมาหลายว่าขับรถขับเรือ
เอาอีก มาไหมมาน่ะมามา
นิด ไอ้เบ้า นิด เอาสัวไอ้ใส่ที่เราให้ไอ้การแหน่ เอาเท่แบบ
นี่ครับมา
เอ้ยบ่แม่นอันนี้นี่
พริกจีหอม
เสื้อค่อย
อืม
ฝากโทรศัพท์แน่อย่าเอาโทรศัพท์ไปขาย ถือ
เอาหน้าได้ว่าสิบเจ็ดฮะ
มึงเจ้าบอกไป
ป้า
ไปโทรมากูสิหลับเนี่ย
ป้าทิศ มาน ท่านละเขาว่านำฮะ
ซิดได้วะ
มานบ่
มึงสองซิดได้
ฮะ ทิศนี้ละทิศเห็นหลังใส่นี่
ซิดนี้บ่หมาน ซิดนั่นเขาเจ้าหมาน
ได้สิบเจ็ดฮะตรวจแล้วบ่
ก็สิเจ็ดนั่นแหละก็ ก็มันหนักสิหกเฮาหนักสิเจ็ดวะ ตรวจแล้ว มันเห็นหน้าเบะใส่เสยเลย
ไป
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหวยออกครับมัน
ตรวจฮะ
เออ
โซกันเรื่องเลขอยู่
มันเห็นหน้าเบ๊ะใส่เสยเลยแหม
ไป
คุณไม่ถูกรางวัลเพิ่นวะ โอ้
ไปไปรุ่นสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืมวัยรุ่นสลากกินแบ่ง
ประการนั้นมักสิบสี่ สิบสี่สิบห้า อนุชิตนั้นมักสิบหก อ๋อมักสิบเจ็ดด้วยเหรอ
เออแม่คำเจ้า
อุ้ย
ข้อยก็มาคือเจ็บ
คำใหญ่ๆ
อืมออกดังแล้วเมื่อกี้
อืม
ให้แค่เข้ามากดดันอยู่
ฟอสซิล
อ๋อ มันอยู่นู่น
อืมแซ่บเป็นอย่างเนี้ย
อยู่นู่น
เฮ้ย
เออฮะ
ซุม
เอาไปแล้ว
ซุมสิบสามสิบสี่เขาได้เงินเซยเลยซุมสิบหกสิบเจ็ด
ไทย เรื่องบริจ้าง
<laughs> โดนแดก
เทียมดอง
มันอยากเราสั่งไปแล้วเนี่ยเออสามขวดเออสามขวดแล้วอยู่นี่
เด็ดแหละ
โอ้เพิ่นมาเนาะบ่ได้แท้นะ
ซุมเพิ่นมานเนี่ยล่ะ
ฮะ
ซุมเพิ่นหมัน เอาหมับ
นี่ครับ อืมไข่กระดูกแซ่บเลย
มันก็ซื้อหลายเนาะซื้อหลายหลายแล้วมันก็มันก็ มันก็บ่ได้หลาย เออ เฮาเฮาก็ซื้อหลายหลาย ซื้อสองพัน มาขายเรียอะไรบุเรียบ่ได้เบิ่งครับจากพุ่นอีกสองพัน คนเฮาก็ซื้อซื้อดาวหาดาวสิบบาท มันโอ้
โอ้สุดยอด
จักสิขายหรือบ่ขายงวดนี้
เกือบบ่หมดเลยเนี่ย
มันได้หน่อยมิ่นโพดที่ลบไปตั้งเป็นมื้อพุ่นนี่
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ฟิลมันนี่
สิยกเลิกซะก่อนจักงวดโจ๊ะซะก่อนนี่ บ่ได้ได้ หาเงินไปเคลียร์เขาก่อนแหล้วยังบ่พอเขาอยู่นี่
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ยังบ่ลงตัวอยู่นี่
ครับโจ้มันก็ขาดลูกค้าแหละ
อืม
ไปงวด
โจ้ก็ขาดลูกค้าแหละ มันต้องไปเรื่อยๆแหละ
เก้า ฮะ มันมิ่นได
อืมครับครับ
มิ่นเอาเงินเขาไปใช้หมดเลย เก็บเงินบ่ปล่อยเขาบ่เก็บเงินให้เขาเขาบ่ปล่อยให้เฮาแหละ
ถ้วยนี่แด่คนฮักที่จากไป
ปัญหามันฮะ
อืม
ถ้วยต่อไป
ปัญหาอยู่ตรงนี้
กินบ่ได้แล้ว
กินเข้าไปก็หากคือเก่า <laughs>
มึงไปกินข้าวแจ้งคือพ่อมึงตะกี้บ่กับหยัง
โอ้แซ่บแซ่บ
ปาด
มึงกินข้าวแจ้งคือตะกี้บ่
โอ้ยบ่เด้
ตะกี้คือว่าไปนอนไปหาหมอนอนได้เดี๋ยวนี้
เออ เออเดี๋ยวนี้สอดแจ้ง
แจ้งก็แจ้ง
สอดแจ้งกับสอดสอดแจ้งกันในกลุ่มเจ้าของ
ก็แจ้งกันลูกมันแจ้งเลยพ่อบ่ได้แจ้งนำเด้อสองทุ่มพ่อเขานอนแล้วอะเด้อ สองสามทุ่มเนี่ยอย่ามาหวังอย่ามาปลุกเด็ดขาด
มันเลยอยากเกินเลเวลนะ <laughs>
เกินไปหัวหน้า
อืม
แหงเพชรแหงยุดบ่อยู่เด้นี่
บ่ได้แวะบ้านจานออดมาเนี่ยฮะ บ่ซั่นได้ไปกระท่อมหมดแล้วเนี่ย
อืม บ่อยากได้ดอกไปกระท่อม
เจ้าพ่ออยากได้ปะ ย่ำ
อ่ะ
ฮ้อนฮ้อน
กูแม่นสิได้โง่บ่ผู้สาว
มันคลายฮ้อนเลยดี
โง่คนเดียวแล้วมันอยากเกินเลเวลนะ
มาดำหน้าไปเลย
โง่ไวคือเซงนี่
ไปหาหา คือว่าไปหาเขาแต่
เพื่อน
เป็นไง
ระบบนี่คือเติมน้ำมันน้ำมันหมดนี่เฮาสิไปเฮ็ดจั่งใดนี่
ระเบิดละ
ลืม
หืม
อืม
คือระเบิดไปย้อนใส่รถนะ
ครับ
โอ้ตัวนั้นมันใส่รถบ่
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ปิดสวิตช์
อะไรเสีย
กดสตาร์ท
เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเฮ็ดบั้งไฟให้เบิ่งเด้อ
ห้ามเหยียบ
เป็นนอกเลยวะ
<laughs>
ห้ามเหยียบคันเร่ง
มันเป็นนอก
บั้งไฟมันสิขึ้นสูงปานใด
ได้อย่าพ่อ เอาเติมน้ำมันเข้าไปซะก่อนแล้ว
คนคนละคลิปแล้วครับ
เออ
ผู้แค่ที่สี่ไปวันที่เจ็ด
สตาร์ท
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ก็จังสตาร์ทป้าไว้จังหน่อยจังสตาร์ทเผื่อน้ำมันสิลง
ก็พอดีเลยมันส่งเงินมาได้การนะ อะไรวะ
ถ้าหมด